What's up 你好สวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างสบายดีกันไหม วันนี้นะฮะ ดีใจมากๆนะครับเป็นครั้งแรกของช่อง KER WU นะครับ ที่จะได้รีวิวแบรนด์นี้นะฮะ แต่จริงก็อยู่บนโต๊ะแล้วเนี่ย นี่เลยนะครับ ASICS นะครับผมอ่านว่า ASICS นะครับเป็นครั้งแรกของช่องของผมนะ ที่จะได้ร่วมงานกับ ASICS ครับตบมือ เพราะว่าเราเป็นสื่อน้ำดีนะครับ เป็นสื่อเนื้อหอมนะครับ ทุกแบรนด์ชอบนะครับ ชอบทุกแบรนด์ป่าวะ ไม่เป็นไรฮะวันนี้เราจะเจาะจงที่ตัวนี้นะครับ Coca-Cola X ASICS นะครับ กับรุ่นที่มีชื่อว่า Gel Quantum 90 TYO แล้วกันเนาะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูรีวิวคู่นี้กันเลยนะฮะ อย่างแรกเลยก็คือตัวกล่องนะฮะ ตัวกล่องเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่ากล่องเนี่ยจะมีหน้าตาสีแดงนะฮะตามฉบับสีแดงของ Coca-Cola นะเพราะว่ารุ่นนี้ทำ collaboration กับแบรนด์น้ำดื่มสีดำนะครับ ชื่อดังในตำนานแล้ว Coca-Cola นี่โลโก้อยู่ตรงนี้ ซ่อนอยู่นะฮะ ตรงนี้มีอีกหนึ่งจุด ด้านนี้มีไหม มีครับ มีขวดโค้กนะครับ แล้วก็ส่วนด้านนี้เป็นสติกเกอร์ size tag นะฮะ สีขาวนะฮะ เขียนไว้ว่า Gel Quantum 90 TYO นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 10 US นะครับ อ่ะ นี่โลโก้ ASICS นะฮะ ตรงนี้ไหนๆก็เป็นครั้งแรกที่เราจะได้รีวิวแบรนด์ ASICS เราต้องทำความรู้จักกับแบรนด์นี้ก่อน ข้างในไม่มีอะไรนะฮะ รองเท้าออกมาข้างนอกแล้ว ASICS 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 ภาษาไทยก็สระเอออ่าง แล้วก็สิกนะฮะสอเสือสระอิคอควาย ASICS นะฮะ ย่อมาจากอะไร จริงๆมันมีตัวย่อนะครับ ขออนุญาตอ่านโพยนะ ASICS ย่อมาจากคำนี้เลยฮะ Anima Sana in Corpore Sano นะครับเป็นภาษาลาตินนะครับ ซึ่งแปลว่าจิตใจที่แจ่มใสย่อมอยู่ในร่างกายที่สมบูรณ์นะฮะ นี่เลย นี่คือคัมภีร์เรียกว่าคัมภีร์แล้วกัน เรียกว่าแบบว่าแบรนด์ต้องการจะสื่อนะครับ ว่าจิตใจที่แจ่มใสต้องอยู่ในร่างกายที่สมบูรณ์นะเราต้องแบบว่าออกกำลังกายนะฮะจิตใจจะได้แจ่มใส กล่องประมาณนี้ผมขออนุญาตเอากล่องลงนะฮะ เรามาต่อที่ตัวรองเท้าดีกว่า นี่เลยฮะ ASICS ขออนุญาตดูก่อนนะฮะ สแกนก่อน ASICS หลายๆคนนะครับ จะนึกถึงว่ารองเท้า ASICS รองเท้าวิ่ง รองเท้า performance ไอ้บ้าไปอยากไปวิ่งไปใส่ ASICS นี่ฮะ นี่คืออีกลายหนึ่งของ ASICS นะฮะ ASICS จะแบ่งเป็น ASICS แบบ performance ใช่ไหม ตัวนี้คือ ASICS Sport Style นะฮะ ก็คือในฝั่งของโซน Fashion นะฮะ นี่ครับมาถูกแล้วนะฮะ มาช่อง KER WU ถูกต้องนะครับ Fashion สตรีทแวร์ต้องมาช่องเรานะครับ บอกแล้วเราเป็นสื่อน้ำหอม เอ้ยสื่อเนื้อหอม ทุกแบรนด์ชอบ คู่นี้นะครับ จะวางขายในวันที่ 9 เมษายนที่จะถึงนี้นะฮะ ราคาของมันอยู่ที่ ขออนุญาตดูราคานะครับ ป้ายราคาตรงนี้ 4,500 บาทไทยนะครับ มีออกมาทั้งหมด 2 สีนะครับ ก็มี upper สีขาวที่ผมถืออยู่เนี่ย และอีกสีหนึ่งจะเป็น upper สีแดงนะครับ ประมาณนี้ก็ 2 สี ใครชอบสีไหนก็ไปหาซื้อสีนั้นได้นะครับ หรือว่าใครชอบ 2 สีก็ไปซื้อได้นะครับ ก็คู่นี้ผมว่าแฟนพวกโคคาโคล่าแฟนพันธุ์แท้หรือว่า คนที่เป็นคอโค้กนะครับที่ชอบดื่มโค้กเนี่ยต้องมีแน่นอนฮะอย่างน้อยต้อง 1 คู่นะครับถ้าเกิดใครเป็นแฟนตัวจริงต้องมี 2 คู่นะครับต่อมาเรามาดูเรื่องของดีไซน์แล้วกันเนาะดีไซน์ของคู่นี้เนี่ยความตั้งใจของแบรนด์ ASICS กับ Coca-Cola คือเราจะเห็นนะฮะว่า ASICS ก็คือแบรนด์ออกกำลังกาย Coca-Cola โค้กเนี่ยชอบไปอยู่ตามป้ายโฆษณาอะไรกีฬานะครับฟุตบอลบาสเกตบอลเนี่ยเขาสองคนเนี่ยก็เลยมีความว่ามีความเห็นตรงกันว่าเราจะไปแบบว่าดีไซน์รองเท้าคู่นี้ด้วยแนวคิด pass the baton to the future นะก็คือกระโดดไปยังอนาคตที่สดใสนะครับเนี่ยก็คือด้านของกีฬาเนาะออกกำลังกายกันนะครับนี่คือดีไซน์ของเขาทั้งหมดนะครับมาเริ่มจาก upper แล้วกันเนาะ upper คู่นี้ผมบอกเลยว่าดีไซน์เนี่ยมันดูแบบเรียบง่ายนะแต่ก็มีความบอกว่า Fashion อยู่พอสมควรเลยแม่ง Fashion จัดๆเลย upper คู่นี้จะเป็นผ้าแบบเป็นผ้า knit นะฮะเป็นหรือว่าเป็นผ้าถักชิ้นเดียวกันเลยนี่สีขาว แต่ก็จะมีจุดตัดอยู่ตรงนี้นะฮะจะมีรอยเย็บอยู่ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆเห็นนะฮะบริเวณหน้าเท้ากลางเท้าเนี่ย ตรงนี้จะเป็นจุดตัดระหว่างลิ้นกับหลังเท้านะครับขาวตรงนี้ก็ขาวตรงนี้ upper ที่ให้มาอย่างที่บอกนะครับเป็นผ้า knit knit ก็คือจะทำให้มีการยืดหยุ่นที่ดีนะฮะแล้วก็มีการระบายอากาศที่ดีขึ้นนะครับเหมาะกับการใส่ทุกวันนะครับเดี๋ยวดึงตัวนี้ออกแล้วกันกันทรงต่อมาที่ด้านข้างนะครับไม่บอกไม่พูดทุกคนก็เห็นแล้วนะด้านข้างคือตรงนี้คืออะไรโลโก้ Coca-Cola นะครับนี่สีแดงเลยครับอาจจะอ่านยากนิดนึงเพราะว่ามันอยู่บนแถบหนังนะครับที่เป็นโลโก้ ASICS นะครับนี่คือโลโก้ ASICS นะครับ หรือว่าโลโก้หนวดปลาหมึกนั่นเองอ่ะถ้าเกิดไม่ชัดดูข้างในนะนี่เลยฮะเป็นโลโก้ ASICS ขอบแดงนะครับแดงขอบขาวนะครับแล้วไอ้ตรงเคสตรงนี้เนี่ยเขาก็จะทำหน้าที่เป็นจุดการเชื่อมรูไนลอนในการร้อยเชือกรองเท้าด้วยครับนี่โอ้โห เฉียบ ต่อกันที่ด้านหลังนะครับด้านหลังตรงนี้ง่ายๆดีไซน์ง่ายๆเลยมีแถบหนังนะครับแล้วก็มีสกรีนโลโก้ Coca-Cola สีส้มนะครับหนังตัวนี้จะเป็นหนังสีแดงนะครับจะมีให้มาตรงนี้นะครับเพิ่มความสวยงามด้านหลังนะครับตรง back tab ตรงนี้ไปกันต่อที่เชือกรองเท้านะครับ Shoelaces ที่ให้มามีแค่คู่เดียวเนาะก็เป็นเชือกรองเท้าสีแดงนะครับเป็นแดงกับกลมๆเลยง่ายมากๆเพราะว่าจุดร้อยเชือกรองเท้าคู่นี้มีแค่6รูเห็นไหมมี6รูเท่านี้นะฮะทำให้ใส่สวมใส่ผมบอกเลยผมยังไม่ได้ On Feet นะแต่ผมบอกเลยว่าแค่เห็นแค่นี้ก็รู้สึกว่ามันใส่ง่ายเนี่ยเห็นปะแบะออกมานี่เลย ได้เชือกกลมเล็กๆสีแดงนะครับบนลิ้นรองเท้าเนี่ยเราจะได้โลโก้อยู่2อันนะก็คือโลโก้ ASICS ตรงนี้นะฮะสีแดงแปะอยู่ตรงนี้เลยแล้วก็มีตรงนี้ครับ Mid Lace Lock ตรงนี้เนี่ยตรงกันรองเท้าเชือกรองเท้าดิ้นเนี่ยจะได้เป็นสีแดงแล้วก็มีรูปขวดโค้กนะฮะนี่ให้สังเกตตรงนี้นะครับ sock liner ด้านในเป็นสีแดงนะฮะโอ้โหชัดเจนเห็นไหมฮะสีแดงแล้วก็บุค่อนข้างหนานะน่าจะใส่สบายเลยนะฮะน่าจะอยู่ได้ทั้งวันนะครับแต่จุดที่น่าสนใจคืออะไรรู้ไหมลิ้นรองเท้านะครับ คู่นี้ดึงออกมาอย่างง่ายได้นะครับรู้บอกเลยว่างานการเย็บของ ASICS เนี่ยสุดยอดเนียบมากๆนะครับเมื่อเทียบกับแบรนด์ที่เคยรีวิวมานะนี่เล่นรองเท้าผมต้องขอพูดอย่างนี้เลยแล้วกันว่าคู่นี้เนี่ยเขามีความตั้งใจในการลด carbon footprint นะครับก็คือขยะในการสร้างพวกพลาสติก สร้างพวกใยสังเคราะห์ต่างๆนะครับคู่นี้ก็เลยมีการใช้วัสดุรีไซเคิลนะครับตรงนี้เลยนะฮะลิ้นรองเท้าเนี่ยโพลียูรีเทนรีไซเคิลนะครับก็คือเป็นโฟมบดละเอียดนะฮะ แบบนี้ แล้วก็การย้อมสีเนี่ยลิ้นสีแดงเนี่ยเขาย้อมสีด้วยการ dope dye นะครับทำให้ใช้สีน้อยและสีเนี้ยก็ไม่ใช้สีเยอะไม่ใช้หมึกเยอะนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ประหยัดทรัพยากรด้วยนะครับตรงนี้ก็จะได้แผ่นรองเท้าสีแดงนะครับแล้วก็มีโลโก้ Coca-Cola ซ่อนอยู่นะครับสีส้มๆนะฮะแล้วก็มี ASICS Coca-Cola นะครับเป็นงาน collaboration พิเศษนะครับคู่นี้ได้ข้อมูลว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยใช้ขวดพลาสติก PET นะครับ4ขวดเป็นส่วนประกอบในรองเท้าคู่นี้ เอาเนี้ยผมเดานะน่าจะอยู่ที่หน้า upper เพราะว่าการที่ผมจับผ้าเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนวัสดุรีไซเคิลเลย ตรงเนี้ยน่าจะมีอยู่นะครับบางส่วนไปกันต่อนะครับที่ midsole นะฮะขออนุญาตเอาลิ้นรองเท้าเข้าไปหน่อยโอ้โหลิ้นรองเท้าใส่ง่ายถอดง่ายนะครับ สร้างประสบการณ์ที่ดีสำหรับคนที่มีประสบการณ์ที่ไม่ดีนะฮะในบางคลิปที่เกิดขึ้นนะฮะขอบคุณมาก ASICS ปิดไปแล้วผูกช่องเท้าแบบนี้นะฮะ midsole ง่ายๆเลยนะฮะ midsole สีขาวเป็นโฟมนุ่มๆนะฮะแบบนี้แล้วก็มีการดีไซน์ที่ค่อนข้างแบบว่าเพิ่มลวดลายที่มันแบบว่าเป็นเหลี่ยมๆอย่างเงี้ยให้มันดูทันสมัยนะฮะนี่ทั้งคู่เลยสีขาวนะฮะและตรงนี้นะฮะเป็นเทคโนโลยีเรือธงของเขาเลยนะก็คือเจลนะฮะคู่นี้อย่างที่บอกนะครับชื่อว่า Gel Quantum 90 มีคำว่าเจลก็คือตรงนี้ฮะมันจะเป็นเจลสีใสๆสีเขียวนะฮะ ช่วยรองรับแรงกระแทกในตอนเดินนะฮะนี่ แต่เดี๋ยว On Feet เดี๋ยวต้องไปลองกันว่ามันนุ่มขนาดไหนนะฮะสีเขียวตัวนี้ได้ inspiration มาจากขวดโค้กเมื่อสมัยก่อนนะขวดโค้กสมัยก่อนไม่ใช่ขวดใสนะมันจะเป็นขวดอมเขียวๆแบบนี้ฮะเดี๋ยวจะเอารูปขึ้นให้ดูเนาะถ้าเกิดใครเกิดไม่ทันนะผมเองก็เกิดไม่ทันแหละแต่ขวดจะเขียวๆนะฮะนี่แบบนี้เลยตรงนี้เจลนะฮะและเอาโซก็ง่ายๆนะคู่นี้ไม่ได้เป็นรองเท้า ASICS Performance นะเอาโซเขาให้มาแค่แบบ2จุดเองก็คือตรงหน้าเท้านิดนึงนะฮะตรงนี้ กับตรงนี้นะฮะหลังเท้าเป็นตัว U หน้าเท้าก็เป็นตัว U แบบนี้ก็เป็นผมลองจับแล้วน่าจะเป็น ยางกึ่งแบบไม่แข็งมากอะคู่นี้อย่างที่บอกไม่ได้จะเอาไปวิ่งแข่งกับใครไม่ได้จะเอาไปวิ่งแซงใครนะคู่นี้ใส่เดินเล่นธรรมดานะนี่คือรูปทรงของเอาโซนะฮะ นี่ เฉียบอย่างกับล้อรถเอ้ย หรือว่ามัน inspiration จากล้อรถวะเอาแล้ว เนี่ยนุ่มๆประมาณนี้ฮะกับดีไซน์แล้วทำไมหยุดตอนไหนไอ้นี่มันหยุดตอนไหน ทำไมมันหยุดวะจี และนี่ก็คือดีไซน์ทั้งหมดนะครับของ ASICS Gel Quantum 90 TYO กับ Coca-Cola นะครับแบบนี้ประมาณนี้ detail ไม่ได้เยอะมากแต่ผมบอกเลยว่า อยาก On Feet แล้วฮะถ้าทุกคนอยากดู On Feet แล้วกดไลค์มาก่อนนะครับคนละหนึ่งทีแล้วเราไปเริ่มดู On Feet คู่นี้กันเลยนะครับ กลับมาจากการดู On Feet แล้วนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรนะครับ คอมเมนต์ลงไปด้านล่างได้เลยนะครับ คู่นี้ผมได้มาที่ 10 US นะครับ เป็นตรงไซส์ของ Ker Wu นะฮะผมบอกเลยว่าตอนใส่เนี่ย พอดีเป๊ะ feeling เกาะเท้าดีมากๆนะฮะ ถ้าเป็นส่วนตัวนะ ผมเลือกที่ true to size เพื่อนๆเลือกตามที่ตรงไซส์ได้ไหม ผมบอกเลยว่าได้นะ แต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่า เฮ้ย อยากได้ความสบายมากกว่านี้ ผมแนะนำบวก 0.5 ไซส์นะครับ แต่คู่นี้อย่างที่บอกนะฮะ ถ้าเราใส่ตรงไซส์เนี่ย หน้าผ้าเป็น knit ใช่ไหม พอเราใส่ไปประมาณ 1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ หรือว่า 1 เดือนเนี่ย ผมรู้สึกว่าตรงนี้ก็จะ break in เข้ากับหน้าเท้าเรานะ ใครที่หน้าเท้ากว้าง ไอ้ผ้าตัวนี้เนี่ยก็จะยืดนะครับ ผมเลยแนะนำอย่างนี้แล้วกันเนาะสำหรับคนที่อยากใส่แบบพอดีพอดี แล้วไปหลวมที่หลังอ่ะให้ใส่ที่ตรงไซส์ ส่วนคนที่อยากจะได้แบบว่าสวมปุ๊บสบายปั๊บ บวกครึ่งไซส์ตามนี้นะฮะ ตามนี้เลยนะครับผม การสวมใส่ผมบอกเลยว่าคู่นี้ ทุกคนเห็นว่าเฮ้ยตรงนี้มันแคบใช่ไหม แต่บอกแล้วว่าการเย็บ upper เนี่ยแบ่งเป็น2 part นะครับ มีตรงหน้าเท้ากับหลังเท้า เพราะฉะนั้นเวลาเราใส่เนี่ยใส่แบบโคตรง่ายเหมือนใส่รองเท้าดูปุ๊บ เห็นเขาเรียกเห็นระยะการสวมไหมแม่ง 60% 40อะดูดิ สวมง่ายมากๆนะครับ ปิดตาสวมได้เลย แล้วก็ลิ้นค่อนข้างบางนะฮะ นี่ปัญหาข้างหลังก็หนาหุ้มข้างหลังเนี่ยดีมากๆนะครับ ส่วนความสวมสบายให้ที่กี่คะแนนขอไม่ให้ที่คะแนนแล้วกัน เพราะว่ายังไม่เคยใส่ ASICS ใดๆทั้งสิ้นนะฮะเพราะฉะนั้นจะบอกเลยว่าคู่นี้ต้องไปลองกันนะฮะ แต่อย่างที่บอกว่าคู่นี้ไม่ได้เป็นรองเท้าวิ่ง เขาเลยจะให้support ที่ค่อนข้างนุ่มและก็หนามากๆนะฮะ ถ้าดูจากตรงนี้ หนามากๆครับ แล้วบวกกับเทคโนโลยีเจลก็ช่วยได้นะครับผมประมาณนี้ สรุปนะครับ คู่นี้ราคาขายอยู่ที่ 4,500 บาทนะครับ ซื้อได้ที่ไหนนะครับ เตรียมตัวเป็นเจ้าของ Coca-Cola นะครับ ASICS Gel Quantum 90 TYO นะครับ ได้ที่ช็อป ASICS Carnival Atmos 24 Quilate Central นะครับ แล้วก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะครับ แล้วก็รวมไปถึงออนไลน์ด้วย ถ้าเกิดทุกคนไม่อยากจะออกจากบ้านกลัวโควิดใช่ไหม asics.com นะครับ asics.com com นะครับ ขอบคุณ ASICS Thailand ขอบคุณ ASICS Sport Style Thailand นะครับ ที่ส่งรองเท้าคู่นี้มาให้นะครับ ก่อนจะจากกันไปนะฮะ คอมเมนต์บอกด้วยนะฮะว่าคิดเห็นอย่างไรกับรองเท้าคู่นี้ เพื่อนๆชอบสีขาวหรือสีแดง แล้วก็คิดเห็นอย่างไรนะครับ คอมเมนต์ลงไปด้านล่างนะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเปิดแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่เกิดขึ้นในช่อง Ker Wu นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผม Peace.